สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Amazon วันเสาร์ที่ 6 กุมภานะฮะ เอาอีกแล้วนินจาขี่ประตูอีกแล้วสัมภาษณ์ก่อน อ่ะวันนี้1วันเต็ม นะฮะตั้งแต่ 9:30 ถึง 4:30 นะครับ นิดนึงฮะความเข้าใจใน Amazon วันนี้เปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
เยอะเยอะเลยค่ะ
มี2คนสมัครมาแล้วใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ค่ะ สมัครแล้ว
เพิ่งสมัครกี่วัน
เพิ่งสมัครได้ประมาณ3 วัน
3วันนี้สมัครมากี่เดือนละไม่ต้องหันดิ
สมัครมาเหรอครับ
ครับ
หมายถึงสมัครอเมซอนใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเริ่มทำมากี่เดือนละ
อ๋อสมัครมาตั้งแต่เดือนตุลาครับ
ตุลา
ก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรมากเพราะว่า
เดือนแล้ว ลงกี่ชิ้น
ลงไปตอนนี้50ชิ้นครับ
นิดหนึ่งโอเค ฝั่งนู้นยังไม่ได้สมัครโอเค
ยังเลยค่ะ
การสมัครโซนนิดหนึ่งผมลืมพูดสมัครโซนหนึ่งฮะใช้บัตรเครดิตนะ ในนี้มีใครไม่มีบัตรเครดิตบ้าง ของพี่เราเคลียร์กันละที่เหลือบัตรเครดิตหมด
นี่ครับ
ถ้าไม่อยากใช้บัตรเครดิตนะรู้จักบัตรเดบิตกสิกรไทยไหม
ค่ะ
ที่เป็นวีซ่า
ครับ
บัตรนั้นใช้ได้นะ
อ๋อ
ถ้าใครไม่อยากใช้แต่ว่านิดนึงถ้าคุณมีไม่เป็นไรแต่ถ้ายังไม่มีนะ เลือกบัตรที่มันถูกๆหน่อย มันกสิกรไทยบัตรอีทีมันแพงมันมีราคา400 300 500 800 1,000เป็นไม่ได้เลือกบัตรไม่เกิน500มันจะมีบัตรตรงเนี้ยบัตรเซเว่นอีเลฟเว่นเคยเห็นโฆษณาปะ บัตรนั้นทำ500หรือเป็นบัตร ที่เป็นบัตรอะไรง่ายๆเลยอ่ะเป็นบัตรแบบถูกๆเลยบัตร400เป็นวีซ่าก็ได้แต่อย่าไปทำบัตร800 1,000แพง นะครับ อ่ะ ตอนนี้ถามว่าวิเคราะห์สินค้าบน Amazon เป็นยังครับ
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วค่ะ
จริงๆแล้วมันยากไหมสินค้าการวิเคราะห์บนสินค้าบน Amazon
ตอนแรกไม่ได้มาเรียนอ่ะยากก็คือเริ่มไม่ถูกว่าจะเริ่มยังไงอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็รู้แนวแล้วอะค่ะว่า
เหมือนที่ผมพูดนะว่ามันเป็นแมส
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ได้ขอให้มันแมสและมันขายดี มันแปลกดีนะผมบอกว่าขายดีแต่เราก็จะเข้าไปขายด้วย ประเด็นของเราก็คือว่าถ้าเขาขายดีแต่เรามีแบรนด์ของเราเองเราก็ขายได้ปะ
ขายได้
ได้ครับ
เพราะลูกค้ามีเป็นระดับกี่ล้านคนเนาะ อเมริกาทั้งประเทศอะครับมันใหญ่นะฮะ ตอนนี้หา keyword เป็นยัง
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วค่ะ
วิเคราะห์ keyword เป็นยัง
เป็น
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว
แล้ว
เทียบ keyword เป็นยัง
เทียบ keyword
เรียบ keyword
เทียบ keyword หลายๆคำที่เราคัดมาได้
อ๋อเป็นแล้ว
อ๋อเป็นแล้ว
และก็เอา keyword ไปใส่ในช่อง keyword เป็นยัง
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วครับ
เป็น
ถามคนทำมาแล้วหน่อย ที่ทำมานี้ทำตามที่เราคุยกันวันนี้ปะ
มีความแตกต่างบางเรื่องอะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ก็น่าจะประมาณสัก20เปิดกว่าเปอร์เซ็นต์ได้
ลองกลับไปแก้ดูนะฮะลองกลับไปแก้ดูว่าจะผลยังไงบ้างวันหลังมาเล่าผมฟังด้วยนะ
ครับ ครับ
มีหาของเป็นวิเคราะห์เป็น keyword เป็น
ลงของเป็น
อะไรนะ
ลงของเป็น
ลงของเป็นจริงๆลงของยากไหม
ไม่ยาก
คนนี้บอกไม่ยากที่เหลือ
ยาก
<laughs> คนนี้ก็เป็น eBay แล้วเลยไม่ยาก
ใช่
ที่เหลือ
ก็ต้องทำต้องเกิดจากการทำบ่อยๆอ่ะ
นิดนึงนิดนึง จริง ๆ แล้วถ้าเราไล่ตามเมนูมันก็คล้ายๆกับเราลงขายของในเมืองไทยปะ
คล้ายๆกันครับ
คล้ายกัน
ใช่ไหมแต่เมนูเยอะกว่าหน่อยนึง จริงปะใส่ detail ใส่ภาพ แต่ความยากของมันคือเราต้องรู้วาง keyword เพราะในสินค้าไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่อง keyword สนใจแค่ตรงชื่อในไทยนะ เหมือนที่คุณถามผมตอนแรกที่ผมบอก keyword ที่อื่นเนี่ยแต่คุณก็เอาตรงแค่ที่ชื่ออย่างเดียวเลย
ครับ
ใช่ป่ะ แต่จริงมันมีที่อื่นอีกป่ะ
มีครับ
หรือไอ้มุกลูกน้ำอ่ะเข้าใจผิดไหม
เข้าใจผิดมาตลอดเลย
ใช่ผิด เพราะ
ลองไปแก้ดูนะ แล้วดูว่ามันจะขายดีขึ้นไหม
ครับ
มุกลูกน้ำนะมุกลูกน้ำนะที่เราคุยกันลองไปแก้ดู
ครับครับ
ที่เหลือก็ มีอะไรกว่า ถามตรงๆเลย เราจะไปลงขายใน Everything Else อีกไหมครับ
ไม่ขายแล้วครับ
ไม่แล้วค่ะ
<laughs> กลัวโดนแบนป่ะ
กลัวสิ
เห็นกฎแล้วนะ เห็นกฎแล้วนะ ชัดเจนนะ Amazon เป็นคนเขียนกฎไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ชัดเจนนะว่ากฎนี้คนตากฎคือ Amazon เขาบอกเลยว่าสินค้าที่มีหมวดหมู่แล้วห้ามลงขายใน Everything Else และสินค้าที่
Everything else
อะไรนะ พูดผิด ยังไม่มีหมวดหมู่ลง Everything Else ได้แต่มันจะ work เหรอ สินค้าที่มันไม่มีหมวดหมู่อะ แล้วสินค้า Amazon ถ้าลงผิดหมวดหมู่กฎโทษร้ายแรงปะ
แรง
แรงนะ
แรง
แรงนะ ก็ ไม่รู้จะถามอะไรแล้วอะ ช่วยสรุปให้ผมหน่อยว่าคนที่ดูคลิปหน่อย ว่า คนที่แบบกำลังตัดสินใจว่า เออ ฉันจะทำ Amazon เอง หรือไปเรียน ขอเรียนที่นี่แล้วกัน ไม่ต้องพูดที่อื่นนะ ว่ามันน่ามาเรียนไหมอะไรเงี้ยสักคนสองคนสิ สั้นๆก็ได้ฮะ
ก็โดยส่วนตัวผมอะนะครับ ผมคิดว่า Amazon เนี่ยถ้าเกิดศึกษาเองเนี่ย จากหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แล้วก็ทำเองคนเดียวอะนะ โดยที่ไม่ปรึกษาใครเลยเนี่ยนะครับ
เหงาเหงา
ไม่มีทางประสบความสำเร็จ
เฮ้ย มันก็เวอร์ไปมันก็มีคนทำได้
ค่อนข้างยากค่อนข้างยากยาก
มันต้องมีคนทำได้เหมือนกันแหละ
คือ มันจะมีทางลัดไงฮะคือเรายอมเสียตังค์แค่นี้นะผมว่ามันไม่เยอะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีแค่ เทคนิคของอาจารย์เนี่ยไม่กี่เรื่องนี้นะผมว่า4,500แป๊บเดียวก็ได้คืนนะครับ
ลองดูนะ แล้วได้คืนเมื่อไหร่วันไหนบอกผมด้วยนะ ได้คืนแล้วอะไรเงี้ย
ได้ครับ
ผมจะได้นับวันว่ากี่วัน 6 กุมภา
ครับ
คือไม่ใช่หรอก ผมมองว่า บางเรื่องครับ อย่างนี้เรื่องหัวข้อ everything else เนี่ย บางทีเราก็เข้าใจผิดไปไกลเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แค่ชื่อของมันอะชื่อหมวดหมู่ everything else เนี่ย คุณก็เข้าใจผิดไปไกลละ แล้วคุณก็หลงทางเลย
ครับ
ถูกปะแล้วพูดตรงๆ
ครับ
ไอ้มุก keyword ตรงๆเลยอะถ้าไม่ไปเรียนจะ get ไหมอะ
ใช่ไม่ get
ไอ้สามที่ keyword ที่เอาไปลงเนี่ย
ใช่ไม่ get ค่ะ
แล้วใส่ผิดอีก ไอ้มุกลูกน้ำอีกใช่ไหม
ใช
ครับ
่
นะเพราะฉะนั้นลองแบบ แล้วก็ Amazon จริงจังไหมฮะ ลงจริงจังไหม ถ้าลงไม่สนุก ลงสนุกมันจะขายออกปะแล้วก็ที่เราคุยกันมือใหม่ ใน3เดือนแรกตามที่ผมพูด มันขายยากไหมมือใหม่ เพราะคุณเป็นมือใหม่อยู่อะจะรันอะ
ยาก
ยากครับ
อย่าลืมนะ merchant มันจะเริ่มง่ายขึ้น เพราะมันจะเริ่มได้ buy box ถูกปะแล้วก็มันมีมุกถ้าเกิดใครได้ merchant แล้วนะ ลองเล่นโฆษณาดูฮะรับรองแล้วคุณจะติดใจ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ